สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มีคำถามจากสมาชิกและเพื่อนที่สนใจ ถามว่า My Star เนี่ยมีสินค้าอะไรบ้างนะฮะ ก่อนที่ท่านจะรับชมนะครับ อย่าลืมถ้าท่านสนใจก็ติดต่อชื่อเบอร์โทรที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ครับ My Star ก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่เปิดโอกาสให้ทุกคนทุกสาขาชีพ นำสินค้ามาขายได้ และที่สำคัญนะฮะสมัครสมาชิกฟรีนะครับ ต้องขอบคุณบอสภัทรพลรัตนดาวเรืองฮะ สุดยอดแพลตฟอร์มของคนไทยเพื่อคนไทยครับ เดี๋ยวนี้เรามาดูสินค้าของ My Star นะครับ จริงๆมีเยอะ แต่วันนี้ผมขอนำเสนอตู้กาแฟหยอดเหรียญครับ ตู้กาแฟหยอดเหรียญดียังไงครับ ก็คือเปลี่ยนทำเลหน้าบ้านของท่าน ให้เป็นเครื่องผลิตเงินนะฮะเมื่อท่านนำตู้กาแฟ ไปวางไว้หน้าร้านหรือหน้าบ้าน มีคนผ่านไปผ่านมา เขาก็จะหยอด กาแฟนะฮะสิบบาทก็อร่อยได้นะฮะสดชื่นทุกครั้งที่ได้ดื่มนะครับ วันนี้ตู้กาแฟหยอดเหรียญถือว่า เป็นเครื่องผลิตเงิน ที่ทำให้ท่านมีรายได้ตลอดครับ ถามว่าสิบบาท อร่อย และดีอย่างไร ลองรับชมดูครับ
ครับสิบบาทก็อร่อยได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหยอดนะครับ หยอดเหรียญเข้าไปนะฮะเหรียญห้าก็ได้เหรียญสิบก็ได้นะครับ หยอดเข้าไปครับ โอเคขึ้นเลขสิบแล้ว เราจะ กดเลือกฮะโกโก้หรือกาแฟก็ได้อ่าวันนี้จะลองทานโกโก้ดูมั้งครับ นะฮะ อ่าแก้วออกมาแล้วครับ ใช้เวลาไม่เกิน สิบวินาทีครับ เราก็จะได้ โกโก้หรือกาแฟที่หอมอร่อยนะฮะ สิบบาทก็อร่อยได้ครับ สดชื่นทุกครั้งที่ดื่มนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราก็อ่ามีเสียงดังแล้วเรียบร้อยแล้ว นะฮะ เดี๋ยวเราลองชมดูนะครับ โอ้เป็นไงฟองกลิ่นหอม น่าทานครับ ถือว่าสดชื่นมาก My Star V แปด นะครับ หอมอร่อยครับ สดชื่นทุกครั้งที่ดื่มครับสิบบาท
หลังจากที่ท่านรับชมจบนะครับ ท่านที่สนใจ อยากจะมี ตู้กาแฟหยอดเหรียญไว้ที่หน้าบ้านนะครับ ก็อย่าลืมติดต่อผู้แนะนำนะฮะ หรือติดต่อชื่อเบอร์โทรที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนะครับ และที่สำคัญนะครับ วันนี้ ถือว่าสุดยอดแพลตฟอร์มของคนไทยนะฮะ My Star V แปด สมัครสมาชิกฟรีนะ ต้องขอบคุณบอสภัทรพลรัตนดาวเรืองนะฮะที่เปิดโอกาสให้ทุกคนทุกสาขาชีพ สามารถนำสินค้าขึ้นมาขายบนแพลตฟอร์มได้ และสินค้าของ My Star เองก็ถือว่าเป็นเครื่องผลิตเงินที่ดีนะฮะ ตั้งแต่ยุคแรกก็เป็นไอ้หนุ่มตู้เพลงนะฮะถ้าท่านเกิดทันนะ สมัยก่อนก็จะมีตู้เพลงนะ ก็ไปหยอดกัน และยุคต่อมาของบอสก็คือยุคตู้กาแฟหยอดเหรียญนะฮะ เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ และก็ตู้ขายลอตเตอรี่ และที่สำคัญยุคปัจจุบันเครื่องผลิตเงินก็คือ My Star V แปด เป็นแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ ที่เปิดโอกาสให้ทุกคนทุกสาขาชีพ สามารถนำธุรกิจมาขายบนแพลตฟอร์มได้ และอย่าลืมนะครับ ท่านใดที่สนใจตู้กาแฟ อย่าลืมติดต่อชื่อเบอร์โทรตามด้านล่างนี้นะครับ สรุปทำ My Star หลับได้เงินหมื่น ตื่นได้เงินแสน ทำ My Star ร่ำรวยทุกคน และพบกันใหม่ สวัสดีครับ